ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาซึ่งเป็นการถวายพระเพลิงนั้นจะตัดสัญญาณจากต่างจังหวัดสลับกับพระราชพิธีในกรุงเทพด้วยนะคะคือจากจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ลำปางขอนแก่นสุรินทร์จังหวัดพิษณุโลกสุราษฎร์ธานีสงขลาและจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นั่นก็เป็นรายละเอียดของการถ่ายทอดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วทั้งประเทศก็จะได้รับชมภาพเหตุการณ์จากมณฑลพิธีในท้องสนามหลวงและตามภูมิภาคต่างๆสลับกลับไปมาในเวลาวันเวลาที่มีการถวายดอกไม้จันทร์เป็นราชสักการะคือวันที่สิบตอนเย็นเนี่ยนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมกันทั้งประเทศและนอกจากนั้นภาพเหตุการณ์ความพร้อมเพรียงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของพี่น้องคนไทยนี้ก็จะปรากฏกับสายตาของชาวโลกด้วยโดยผ่านระบบดาวเทียมดังที่คุณสุนทรีได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการบันทึกในการถ่ายทอดก็ดีในการนำภาพขาขึ้นดาวเทียมก็ดีนี้ประเทศไทยเรารับเป็นภาระนะครับเพราะเราคิดว่างานที่นานปีที่ครั้งมีอย่างนี้นั้นเป็นเกียรติยศเป็นความงดงามซึ่ง ผู้ใดผู้ที่ได้พบได้เห็นเข้าคงจะอดปลาบปลื้มใจแล้วก็มีความชื่นชมกับวัฒนธรรมของชาติไทยเราไม่ได้นะครับส่วนค่าใช้จ่ายในเรื่องขาลง ถ้าหากว่าสถานีโทรทัศน์ช่องใดสำนักข่าวใดประสงค์อยากจะได้ภาพอย่างนั้นก็คงจะเสียค่าใช้จ่ายตามธรรมเนียมปฏิบัติอันเป็นทางปกติของเขาอยู่นะครับ ขณะนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชกระแสอยู่กับท่านเลขาธิการพระราชวังนะครับ คุณแก้ว แก้วขวัญวัชโรไทยแล้วก็คุณอาวุธเงินจุกลิ่นนายช่างผู้ควบคุมการก่อสร้างนะครับส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทับอยู่ภายในห้องพักปริยาบถตอนในนะครับ ส่วนที่เห็นพระทวารเบื้องหลังนั้นคือพระทวารที่จะเผยออกไป ลงที่เทียบรถทางด้านถนนหน้าพระธาตุคือทางฝั่งหอพระสมุดวชิรยานหรือหอสมุดสำหรับพระนครหลังเดิมที่เป็นอาคารสีแดงอยู่ริมถนนหน้าพระธาตุแล้วก็เป็นทางที่จะเข้าไปในวัดมหาธาตุที่ทุกท่านคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ
ก็เลือกสีแดง ท่านหลีกบ่นใหญ่เลยแกสีแดงคนไม่ได้ว่าเอาคุมธงชาติอะไรเลย ว่าบน บนบนใหญ่เลยแล้วเสร็จแล้วก็พอใส่จริงเห็นในทีวีก็ใส่สีแดงแล้วไปบอกท่านบอกอะไรเนี่ยท่านคุณใส่สีแดงสวยจะตายไปเด่นกว่าเพื่อนเด่นกว่าใครเพื่อนคนอื่นสีน้ำเงินสีอะไรไม่เห็นสวยเลยสีแดงอะสวย ไปไปบอกว่าไปบอกท่านนายกเมื่อวานนี้บอกว่าสีแดงนั่นแหละสวย ใส่สีแดงใครๆก็เชียร์ให้ใส่สีแดง มาดามเองก็บอกสีแดงอะสวยท่านหลีกหงบอกท่านหลีกหงไม่ชอบสีแดง คุณตามภรรยา เพราะสีแดงน่ะสวยกว่าสีน้ำเงินพอออกพอถ่ายรูปหมู่ออกมาแล้วเด่น สวยที่สุด น่ะไอ้ไอ้ไอ้บ่นใหญ่เจ้าหน้าที่เลือกสีแดงอะไรนะ เจ้าหน้าที่จีนเป็นคนเลือกแดง ก็แล้วเพราะท่านนายกโกรธท่านนายกติโกรธว่าเอาสีแดงให้กีฬาให้คนชาติ คนคนที่บ้านที่เมืองจีนดูทีวีแล้วก็ชอบ
ก็มีข้อมูลที่อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากการถ่ายทอดและก็เรื่องของการจัดนิทรรศการแล้วเนี่ยครับที่คิดว่าพี่น้องประชาชนกำลังอยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้คือคณะรัฐมนตรีได้ลงมตินะครับเพื่อขอให้สถานที่ราชการหน่วยราชการและก็บรรดา สถานที่ราชการต่างๆเนี่ยนะครับลดธงครึ่งเสามีกำหนดสามวันระหว่างวันที่เก้า สิบและสิบเอ็ดเดือนมีนาคมนี้นะครับรวมทั้งประกาศเชิญชวนขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับในการไว้ทุกข์ถวายเป็นพระเกียรติยศระหว่างวันที่เก้า สิบและสิบเอ็ด ขออนุญาตเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติให้ลดธงครึ่งเสาระหว่างวันที่เก้า สิบและสิบเอ็ดนะครับรวมทั้งประกาศเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดนะครับได้กรุณาพร้อมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในการไว้ทุกข์ นะครับถวายเป็นพระเกียรติยศแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้เป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของชาวเราในวันเสาร์ที่ เก้า วันอาทิตย์ที่สิบและวันจันทร์ที่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่จะปรากฏแก่สายตาของพวกเราคนไทยด้วยกันก็ดีชาวต่างประเทศที่ได้พบได้เห็นไม่ว่าจะผ่านสื่อมวลชนต่างๆหรือเข้ามาเห็นด้วยสายตาเขาเองก็ดีในวันที่เก้าวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดนั้นเมืองไทยทั้งเมืองจะไว้ทุกข์ถวายสมเด็จพระศรีนครินทร์ของเราครับ มีข้อมูลข่าวสารอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ชมสนใจกันมากนอกจากริ้วกระบวนอัญเชิญพระบรมโกศแล้วก็กำหนดการต่างๆแล้วก็คือมหรสพซึ่งหนนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีมหรสพในวันถวายพระเพลิงด้วยนะครับ
ครับ คณะอนุกรรมการการฝ่ายการสร้างพระเมรุมาตรนะครับสิ่งประกอบพระยานมาศและส่วนประกอบพระราชพิธีรายงานมาว่าได้จัดสร้างเวทีการแสดงมหรสพจำนวนสามเวทีนะครับทางทิศเหนือของสนามหลวงทั้งหมด กรมศิลปากรกำหนดการแสดงไว้เป็นสี่ประเภทคือโขนหนังใหญ่หุ่นกระบอกและละครนะครับ ซ้อมแสดงเรียบร้อยแล้วจะแสดงมสมโภชในวันจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพวันที่สิบมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ การแสดงหนังใหญ่ละโขนนั้นกำหนดการแสดงโดยเริ่มชุดเบิกหน้าพระ ชุดเบิกโรง จัดถึงหัวค่ำเลยนะครับจากนั้นเป็นโขนเรื่องรามเกียรติ์ครับ การแสดงละครนอกเรื่องสังทองนะครับและการแสดงหุ่นกระบอกเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ครับ
ครับ ก็ลงโรงกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ำวันที่ สิบ เรื่อยไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้านะครับ วันที่ สิบเอ็ด เช้าเวลาประมาณ หกนาฬิกา ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรความเรียบร้อยของบริเวณพระที่นั่งทรงธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสด็จพระราชดำเนินลงทางมุขด้านทิศตะวันออกนะครับ ผมเข้าใจว่าในเวลาไม่ช้านี้คงจะเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วล่ะครับ
ครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นแบบฉบับที่ดีเลิศทุกด้านของกุลสตรีนะครับโปรดการดำรงพระชนชีพอย่างสงบเรียบง่ายแม้จะทรงดำรงฐานันดรศักดิ์สมเด็จพระบรมราชชนนีแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าถึงสองพระองค์แต่ไม่ปรากฏว่าเคยทรงแสดงความเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่อาณาประชาราษฎร์ที่ได้เคยเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททั้งในชุมชนเมืองและในชนบท ทั้งในหมู่ราชการและข้าราชการนะครับและก็ชาวบ้านต่างชื่นชมในพระราชจริยวัตรที่ละมุนละไมอ่อนโยน พระราชทานความเป็นกันเองและพระเมตตากรุณาแก่ทุกคนไม่ได้เลือกชั้นวรรณะเผ่าพันธุ์หรือแม้แต่เชื้อชาติศาสนาครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอบทกลอนที่ประพันธ์โดยคุณวันเพ็ญเซนตระกูลที่บรรยายได้ดีถึงความรู้สึกของพระสกนิกรชาวไทยทั้งชาติถึงการสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ แม้นชาติหน้ามีจริงแล้วอย่าแคล้วคลาด ขอเป็นข้ารองพระบาทมาตประสงค์จวบจนสิ้นดินฟ้ากว่าปลิดปลงขอจำนงจงรักนาถราชชนนี
ครับนั่นก็คือความรู้สึกในใจของพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินประทับที่บริเวณนอกรั้วราชวัตรทางด้านทิศเหนือนะครับ มีพระราชปฏิสันถานกับนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานถวายพระเพลิงพระบรมศพ และอีกสักครู่คงจะเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วแหละนะครับ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับบนรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับครับ ที่เสด็จพระดำเนินกลับแล้วนั้นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและอีกขบวนหนึ่งคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็คงจะเสด็จพระดำเนินกลับในเวลาต่อไปเนี่ยนะครับในลำดับนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการถ่ายทอดพระราชพิธียกยอดสัปตปฎลเศวตฉัตรพระเมรุมาตรมาตั้งแต่ต้นนะครับและก็โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจจะนำภาพเหตุการณ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพทุกขั้นตอนสู่สายตาท่านผู้ชมเป็นลำดับไปดังที่ได้เรียนไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้คณะผู้บรรยายของโทรทัศน์รวมการ